เดี๋ยวมาเริ่มชมวิธีทำเลยครับผมนี่ฮะ สมมติว่านี่เป็นสายหน้า นี่ฮะ ครับ หักเข้าไปพอประมาณครับผม พอประมาณ จะใช้ครีมบีบก็ได้นะครับนี่ฮะแต่ไม่ต้องแรงเกิน ประมาณนี้ นี่คือ สาย PE ถ้าเนี่ย ถนัดฝั่งขวามือสาย PE จะให้สั้นอยู่ด้านซ้ายเนี่ยประมาณสัก นิ้วหน่อยๆหรือว่าเนี่ยประมาณนี้ หรือประมาณนิ้วครึ่งเนี่ยเพื่อจะ พับปุ๊บ ฝั่งสั้นอยู่ซ้ายมือนะครับ จำไม่ง่ายนี่ฮะวางเข้าข้างบนปุ๊บ มือจับเอาเส้นยาวนี่ฮะ มาข้างหลัง แล้วก็หมุนครับผมประมาณ7รอบ จะเอา5หรือ6ก็แล้วแต่ชอบครับผมดูพันเข้าไป ปุ๊บ พันเสร็จนี่ฮะสายสั้นก็จะตรงมาอย่างนี้ แล้วเอาเส้นที่ยาว สอดเข้าไป อยู่ข้างบนนี่ฮะอยู่ข้างบนสายสั้นสอดเข้าไปแล้วก็ดึง ปึ๊บ นี่ฮะดึงเข้ามา นี่ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับ ถ้าจะให้ชัวร์ให้ดีไม่ให้วิ่งออก ก็ติดกาวครับผมก็ติดกาว ชั้นบางไม่บางก็ เนี่ย เดี๋ยวผมจะทำให้ดูพอประมาณเราจะใช้ครีมบีบก็ได้ไม่ใช้ครีมบีบก็ได้คือ นี่ฮะแล้วก็ติดกาวเนี่ย ถ้าอยากให้แน่นก็เนี่ยรีดเข้าไป เนี่ย รีดเข้าไป แต่ติดกาวก็หยอดข้างหลังให้มันวิ่งอย่าให้มันวิ่งเยอะเกิน เดี๋ยวจะมาปั่นให้ดูครับ ก็วางปั่นธรรมดาครับผม แล้วก็ ใช้มือนี่หมุนตามปึ๊บมันจะวิ่งเกลียวสวย นะครับ ใช้มือนี่หมุนเอ็นครับผมหมุนเอ็น นะฮะ จับหมุนแล้วก็หมุนมาด้วย ก็ดู พอประมาณครับผม นี่ครับ เวลาปมหน้าเนี่ย ถ้าอยากได้2ปมสวยๆ ขอด2ปมเนี่ยมันจะขึ้นมาสวย หมุน2รอบปึ๊บปึ๊บ นี่ฮะแล้วก็เอาสายเข้าไป ค่อยๆไล่ให้มันได้ตามระดับ ก็คลื่นหลักก็ประมาณ2นิ้วเนี่ย2ข้อมือโดยประมาณ2ข้อมือจากประมาณ2นิ้วประมาณเนี้ย เนี่ยก็จับไล่ปึ๊บปึ๊บมันจะเป็นปมสวยเนี่ย มันจะใหญ่ห่วงมันจะไม่หลุด นี่ฮะ เดี๋ยวทำให้ดูพอ ตัวนี้ก็หยอดกาวไปนิดนึง หยอดกาวไปนิดหนึ่ง เวลาเราตัด เนี่ย เราก็จับง้างออกหน่อยหนึ่ง แต่ยังง้างแรงกลัวมันหักแต่มันก็ไม่มีปัญหาหรอกครับเนี่ย นี่ง้างตัวที่จะตัดออก ใช้ตัวนี้สอดเข้าไป ตัดให้มันเฉียง ลงไปในเอ็น ให้เอ็นนี่เฉียงไปอย่างเงี้ย เฉียงไปเวลาห่วงวิ่งมันจะไม่สะดุด เดี๋ยวผมจะใส่ห่วงให้ดู วิธีใส่ห่วง นะฮะ ตัวนี้ยังไม่ได้ตัดออกถ้าตัดออกจะใส่ง่ายตัวนี้จะทำให้ดูพอประมาณสอดเข้าไปตรงนี้ข้างหลัง ข้างหลังห่วง นี่มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็เอาตัวนี้ลอดเข้าไปปุ๊บ ก็ใช้คีมบีบ ใช้คีมบีบหัวเนี่ย ปุ๊บแต่ผมไม่ได้บีบ ก็น่าจะเข้าใจเนาะแค่นี้เนาะบีบเข้าไปปุ๊บ แล้วเนี่ยมันก็จะวิ่งมาเป็น วิ่งเข้ามาเนี่ย ปุ๊บก็จะเป็นคลื่นใช้ได้แล้ว นี่ฮะ คลื่นหลักใช้2นิ้วนะครับผมโอเค